สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi spacewagon นะครับสำหรับคันนี้มาอัปเกรดไฟหน้านะครับให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับสำหรับของเดิมมาด้วยไฟสีนี้เลยครับฮาโลเจนสีส้มๆแบบนี้นะครับเหมือนกับไฟหรี่ที่เราเปิดอยู่นะฮะแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Xenon นะครับ สีไฟสวยงามมากครับนี่ฮะ สว่างกว่าเดิมนะครับสามเท่าตัวเลยนะครับ นี่ครับ ใน Mitsubishi spacewagon นะครับรถใช้งานมาหลายปีนะครับ ไฟหน้าเริ่มความสว่างน้อยลงนะครับมาอัปเกรดหลอดใหม่นะครับเป็น แอล อี ดี Xenon นะครับ ตัวนี้เป็น เอช หนึ่ง นะครับหลอดไฟ นี่ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะหรือใช้รถรุ่นอื่นสนใจที่จะอัปเกรดหลอดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Xenon นะครับ แบบนี้นะครับเพิ่มความสว่างยามค่ำคืนนะครับให้ความสว่างมากกว่าเดิมนะครับ ประมาณสามเท่าตัวนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับโทรได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ